สอนวิธีการเล่นกิจกรรมแคมป์นักเก็บตัวใหม่ครับสามพฤษภาถึงยี่สิบสี่พฤษภาคมนะครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยนะครับให้เรามาดูฝั่งซ้ายมือกันก่อนแล้วกันนะครับฝั่งซ้ายมือนะผมก็จะเป็นการลงทะเบียนรุ่นรับเสื้อนะผมเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะซึ่งเราสามารถลงทะเบียนได้ก็คือตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่สิบเก้านะผมแล้วก็วิธีการลงทะเบียนจะใช้หนึ่งโทเค็นนะซึ่งหนึ่งโทเค็นนะครับผมสามารถหาได้จากการทำภารกิจรายวันนะครับซึ่งการทำภารกิจรายวันเนี่ยนะครับจะรีเซ็ตทุกวันเวลาตีสี่นะครับแล้วก็เพียงแค่เราทำภารกิจเข้าเกมนะครับเล่นหนึ่งเกมสังหารศัตรูสามคนเล่นกับเพื่อนหนึ่งเกมลงเล่นสามเกมครับก็ได้โทเค็นมารวมๆวันละห้าโทเค็นนะครับผมแล้วก็เอาห้าโทเค็นเนี่ยนะครับผมไปเล่นกิจกรรมก็ได้หรือจะไปลงทะเบียนก็ได้ซึ่งการลงทะเบียนเนี่ยนะครับผมก็จะใช้หนึ่งโทเค็นในการลงทะเบียนครับสามารถลงทะเบียนรับเสื้อได้ตั้งแต่วันที่สามถึงสิบเก้านะครับผมนะแล้วก็จะประกาศสามสิบรายชื่อผู้โชคดีที่รับรางวัลวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้โชคดีหรือว่าได้รับของรางวัลเนี่ยนะครับก็จะสามารถกรอกข้อมูลได้ในวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับผมนะซึ่งการลงทะเบียนก็ใช้หนึ่งโทเค็นในการลงทะเบียนนั่นเองนะฮะสำหรับใครอยากลงทะเบียนก็มาลงได้ใครไม่อยากลงก็ไม่เป็นไร เอาล่ะมาที่ฝั่งขวามือกันบ้างนะครับผมซึ่งฝั่งขวามือนะครับผมจะเป็นการเลือกระดับการยิงเป้านะครับผมซึ่งเป้าแต่ละเป้านะผมจะมีระดับอยู่ก็คือง่ายปานกลางแล้วก็ยากนะผมฝั่งยากเนี่ยนะครับผมจะใช้อ่ายี่สิบแต้มอ่าเจ็ดแต้มห้าแต้มเงี้ยนะผมสรุปง่ายๆเลยคือง่ายกับยากครับผมหรือว่าปานกลางเนี่ยมันจะมีแต้มอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าเราไปเล่นอันง่ายมันก็จะได้แต้มน้อยนะผมแล้วก็ในการเล่นแต่ละรอบนะผมมีเวลานับถอยหลังแค่สิบห้าวิเท่านั้นนะครับอันนี้ผมเล่นในคอมนะมันจะเล่นยากนิดนึงนะผมนะสำหรับใครอยากเล่นแนะนำว่าให้เล่นในมือถือนะครับจะเล่นง่ายมากๆนะฮะซึ่งก็ต้องเก็บแต้มไปเรื่อยๆครับผมให้ครบ สองพัน แต้มนะผมถึงจะได้รับของรางวัลซึ่งของรางวัลก็จะเป็น airboard นั่นเองครับก็ ประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรยากก็คือ เล่นอันไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมจะเก็บไปเรื่อยๆก็ได้แล้วแต่เราหรือจะเล่นอันยากๆให้มันผ่านไปเลยก็แล้วแต่เราสามารถทำได้ อ่าคิดว่าน่าจะภายใน สามสี่ วันก็น่าจะครบแล้วแหละนะครับผม สองพัน แต้มนะเผื่อใครแบบเก่งๆอะไรเงี้ยนะผมไปลองเล่นได้นะครับผมในมือถือนะแบบมีประสาทสัมผัสที่เฉียบคมมีแบบไหวพริบเร็วๆกดปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยนะผมก็ไปลองเล่นได้นะผมนะกดตรงไหนมันก็จะได้แต้มเท่านั้นนะครับผมแล้วแต่เรานะว่าเราจะกดยังไงนะผมซึ่งก็ ประมาณนี้นะผมสำหรับการเล่นเนาะนี่ฮะด้านบนก็จะมีของรางวัลนะสี่ร้อย หกร้อย เก้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย สองพันนะผมก็จะได้อาหารคู่หูบ้างตั๋ว Diamond Royale บ้างตั๋วสุ่มบ้างอาหารอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ของรางวัลสูงสุดก็จะเป็น airboard นะครับผมนะเพื่อนแล้วก็มาฝั่งตัวอย่างด้านบนซ้ายมือครับซึ่งตัวอย่างด้านบนซ้ายมือนะผมจะเปิดตัวอีกสามวันนะครับผมนะก็จะมีของรางวัลให้เราด้วยนะผมเพียงแค่เรากดแชร์ตรงลูกศรนะซึ่งใครไปกดตรงรูปปืนเนี่ยนะครับไม่มีอะไรนะเขาให้ดูวิดีโอเฉยๆนะครับผมกดตรงปืนสกาปืน เอ็ม พี เงี้ยไม่ใช่ได้ปืนกับได้สกานะครับผมนะก็แค่แบบอ่าได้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 แบบได้ดูวิดีโอเฉยๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดแชร์ตรงเนี้ยตรงลูกศรข้างบนเนี่ยกดอะไรก็ได้นะครับผมจะได้ของรางวัลมาเหมือนกันก็คือตัวสุ่ม Gold Royale นะครับผมนี่นะกดแชร์ไปเลยนะครับผมจะดาวน์โหลดจะคัดลอกลิงก์จะแชร์ลงเฟซแชร์ให้เพื่อนแชร์นั่นนี่นู่นก็ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ได้ของรางวัลมาเป็นในส่วนของด้านตั๋ว Gold Royale ทุกคนนะครับผมนะไม่ใช่ปืนนะเขาไม่ได้แจกปืนเขาแจกแค่ตั๋ว <laughs> ต่อมาก็จะเป็นไฮไลท์ไอเทมลับฤดูฝนนะครับ แปด ทีการันตีโลกอนาคตสู่กำลังภายในนะครับผม หกถึงสิบสอง พฤษภาคมครับก็จะมีแฟชั่นชุดใหม่แล้วก็ skin มีดหัวตัดมาขายนะผมแล้วก็กล่องรวมทรงผมนะครับหลุดโลกสุดฮิตนะครับผม เจ็ดถึงสิบหก พฤษภาคมนะครับก็ทรงผมสุดฮิตเนี่ยก็จะกลับมานะครับผมแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายผมร้านค้าโมโคตอนรวมมิตร skin ทุกกระบอกนะผม แปดถึงสิบสี่ พฤษภาคมนะฮะก็สามารถมาเล่นกิจกรรมได้แล้วผมตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเป็นกิจกรรมประจำสัปดาห์หรือว่าอีเวนต์ประจำสัปดาห์ย้ำนะครับว่าไม่ฟรีนะต้องเสียตังค์นะครับผมนะเออเผื่อใครถามว่าฟรีไหมไม่ฟรีครับเสียตังค์นะฮะแล้วก็เอ่อเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับผมนี่ฮะเผื่อใครที่สนใจนะครับผมเป็นกิจกรรม Free Fire World Series สองพันยี่สิบ นะครับผมซึ่งอ่ามันจะมีกิจกรรมตัวหนึ่งนะครับผมฝั่งขวามือวันที่ ยี่สิบสอง เห็นไหมครับคนดู ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมเพียงแค่ชมการถ่ายทอดสดสตรีมสดพร้อมกันนะครับผมทั่วประเทศไทยนะครับผมนะหรือว่าอ่าทั่วทั่วประเทศไทยอ่ะเออน่าจะน่าจะทั่วประเทศไทยนะครับผมก็จะได้รับของฟรีมานะครับซึ่งของฟรีนะผมก็จะมี skin Ice Wall นะครับผมแล้วก็จะมีตัวละครถาวรท่าทางถาวรครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าต้องมาดูทุกคนนะถ้าเกิดว่าไม่มาดูหรือว่าดูไม่ครบทุกคนเนี่ยอาจจะพลาดนะครับผมนะพลาดของรางวัลใหญ่มากๆนั่นก็คือท่าทาง Free Fire World Series ครับเพื่อนๆซึ่งผมคิดว่าไอ้ท่าทางตัวนี้ครับผมอาจจะไม่มาขายมาแจกฟรีอย่างเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าดูไม่ครบหรือว่าดูไม่หมดอะไรเงี้ยนะครับผมถ้าเกิดว่าคนมันไม่พอหรือแบบคนดูไม่ถึงยอดอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่แจกนะผมแล้วก็อนาคตอาจจะไม่กลับมาขายด้วยนะครับหรือไม่ก็ต้องรอไปอีกปีนึงสองปีเงี้ยถึงจะกลับมาขายนะครับผมเพราะฉะนั้นก็มาช่วยกันดูหน่อยนะวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะมาดูไลฟ์สดพร้อมกันรับไอเทมยกเซิร์ฟพร้อมกันนะใครที่ว่างๆหรือไม่มีเวลาก็ฝากมาดูด้วยนะแบบกดเข้ามาดูนิดหน่อยๆก็ได้แป๊บเดียวก็ได้อะไรเงี้ยนะผมนะแต่ว่าเขาจะไม่แจกของรางวัลแบบปึ๊บปั๊บนะก็คือแบบต้องดูไลฟ์สดครบอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ ยอดถึงเป้าอะไรเงี้ยเขาจะประกาศหน้าเพจแล้วก็ต้องรอไปติดตามมาดูนะครับผมแล้วก็ร้านค้าแห่งความมืดครับที่เซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อของร้านค้าแห่งความมืดอินโดนีเซียก็มาแล้วนะครับผมเป็นเทศกาลแบบรามาดอนหรือว่าแบบเดือนบวชของเขานะครับที่อินโดนีเซียนะซึ่งในอินโดนีเซียเขาจะมีแฟชั่นขาย ice wall ขายด้วยนะผมเป็น ice wall ใหม่นะตัวนี้เลยนะครับผมนะมีชื่อว่า Emerald Bloom นะครับผมเป็นสกิน Ice Wall ตัวใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมก็ยังไม่เข้าไทยเหมือนกันนะแล้วก็แฟชั่นชุดใหม่ก็ยังไม่เข้าไทยเหมือนกันนะแล้วก็มีท่าทางด้วยนะครับผมแล้วก็ไฮไลท์หลักเลยนะครับผมก็จะมี skin รถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับผมเพื่อนๆนะเออซึ่ง skin รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมจะเป็นหน้าตาไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับอ่ะก่อนจะไปดู skin มอเตอร์ไซค์ก็ให้ดูแฟชั่นนั้นก่อนแล้วกันครับซึ่งแฟชั่นชุดนี้นะครับผมก็ยังไม่เข้าไทยนะซึ่งผมคิดว่าอาจจะมาใน Free Fire World Series สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศไทยเราก็ได้นะครับผมนะซึ่งเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาก็มาเป็นร้านค้าใช่ไหมล่ะแต่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยก็อาจจะมาเกี่ยวเนื่องแบบมีธีมหน่อยแล้วกันนะแบบ เอฟ World Series อะไรเงี้ยนะครับผมก็อาจจะมาอยู่ใน ในช่วงของเทศกาลหรือว่าในช่วงกิจกรรมของอาทิตย์ Free Fire World Series ที่จะเกิดขึ้นก็ได้นะครับผมนะแล้วก็หน้าตาชุดผู้หญิงก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ไฮไลท์หลักที่ผมบอกไปครับผมนั่นก็คือ skin รถมอไซค์เองครับเพื่อนๆครับ Motorbike Emerald Bloom ครับนะเป็นหนึ่งเดียวกับโลกแล้วผมซึ่งเป็น skin รถมอไซค์ที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมนะมันเป็นเขียวๆเข้มๆอ่อนๆนะผมแบบมีเอฟเฟกต์ด้วยนะผมโคตรเท่เลยผมชอบนะฮะแล้วก็กิจกรรมโปรโมชั่นเติมเพชรครับที่อินโดนีเซียเหมือนกันครับเติมครบสองร้อยเพชรรับฟรี skin ถาวรทั้งสองอันเลยนะครับผมแล้วก็ skin ปืนเนี่ยมี stat ด้วยนะครับผมเป็น skin ปืนของ เอ ซี แปดสิบนั่นเองครับแล้วก็ skin กระเป๋านะผม Emerald Power นะครับผมซึ่งก็จะมีแต่ละเลเวลก็แตกต่างกันออกไปนะผมซึ่งเซต Emerald เนี่ยผมบอกเลยว่ามีเยอะมากๆนะผมนะก็มีเกือบทุก skin เลยนะผมยกเว้น skin ปืนนะในส่วนของเซต Emerald นะครับผมนะ skin ปืนเนี่ยรู้สึกเหมือนจะเป็นเอ่อ skin ปืนลูกซองนะถ้าจะจำไม่ผิดนะเออซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่นะผมเพราะว่ายังยังคิดว่าอีกอีกนานกว่าเซิร์ฟไทยจะเอาเข้านะสำหรับ skin ปืนลูกซองนะครับผมสำหรับ skin ปืนซองควงนะเออเผื่อใครที่ถามหาว่าพี่ครับ skin ปืนซองควงเอ่อสีเขียวที่มันเป็นคล้ายๆกับปืนใหญ่อะไรเงี้ยจะมาไหมก็ต้องรอติดตามนะผมแต่บอกเลยนะครับว่าอีกไม่นานเข้ามาแน่นอนแต่ตอนนี้ผมยังไม่รีวิวนะเออเพราะว่ายังไม่เข้าแบบยังไม่ใกล้เข้าอะไรเงี้ยนะผมแล้วก็ตู้สุ่ม Evo ทรี in วัน ครับผมนะสามในหนึ่งนั่นเองครับก็จะเป็นตู้สุ่มที่อินโดนีเซียเหมือนกันนะครับผมสุ่มปุ๊บก็ได้รับพวกพิมพ์เขียวแล้วก็ลูกแก้วนะผมเอามาแลกปืนได้ถาวรนะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนที่เซิร์ฟอินโดนะครับผม SCAR Titan เนี่ยจะแพงกว่า SCAR The Beast นะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผมตู้อินโดนะหรือว่าตู้ Evo เนี่ยนะครับของ SCAR หรือว่า Arctic Titan เนี่ยนะครับผมสีเขียวเนี่ยจะแพงสุดนะแต่เอาไปเอามาไม่รู้ยังไงครับคนฮิตเล่นไททันไททันเลยแพงครับนะเออแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปติดตามทุกช่องทางทุกโซเชียลของ KTCGAMER มีจุดด้วยแล้วกันครับนะก็ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นี่ผมสามารถไปติดตามกันได้นะผมที่ลิงก์ขวามือด้านล่างเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีบอกว่าผมเพจ KTCGAMER มีจุด YouTube KTCGAMER มีจุดที่รับชมอยู่ตอนนี้ครับแล้วก็ TikTok KTCGAMER มีจุดนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ทีนึงคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบาย